สวัสดีค่ะหนิงนะคะจาก iMUKi Electronics นะคะ วันนี้หนิงจะมารีวิว BSD Blind Spot Detection แบบตรงรุ่นค่ะ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันได้เลยนะคะ
ระบบการทำงานของเขานะครับ ก็คือว่ามันจะเตือนจุดอับสายตา หรือพูดง่ายๆคือขณะที่รถกำลังจะแซงของเราขึ้นมาเนี่ย เขาก็จะ จับด้วยคลื่นไมโครเวฟเสร็จปุ๊บก็สะท้อนกลับมาที่ตัวรับสัญญาณเรา แล้วก็จะแจ้งไปที่กระจกมองข้าง คือข้อดีของอุปกรณ์ตัวนี้ เขาจะมี จี พี เอส หนึ่งตัวนะครับ ก็คือ จับสัญญาณดาวเทียม คำนวณความเร็วของเราและก็ของคันที่จะแซงขึ้นมาของรถคันอื่นนะฮะว่า ความเร็วของเรากับของคันหลังเนี่ยต่างกันเท่าไหร่ มันก็จะ detect หรือเตือน ต่างกัน ถ้าขับด้วยความเร็วสูง คันที่จะแซงขึ้นมา มันก็จะ detect เร็วกว่าปกติ แต่ถ้าเรารถไหลๆมันก็จะ detect ช้าตามความเร็วของ จี พี เอส ครับ เดี๋ยวมอเตอร์ไซค์จะแซงขึ้นมาแล้ว นะครับ ตัวนี้คือถ้าเกิดรถเขาเข้ามาตรงๆเนี่ย ก็คือสัญลักษณ์ไฟก็จะขึ้นทั้งสองฝั่งนะครับ เพราะว่าเขาจะเตือนว่าไม่รู้ว่าคันที่มา ขับเข้ามาจี้ตูดเนี่ย หรือว่าเข้ามาจี้ท้ายรถเนี่ย จะแซงด้านซ้ายหรือด้านขวา ส่วนสัญญาณเสียงตัวนี้เราก็สามารถตั้งได้นะครับ ว่าจะ ดังหรือจะค่อย เขาจะเตือนรถที่แซงขึ้นมาเนี่ย ในระยะประมาณเกือบจะถึงท้ายเราประมาณสามเมตร สัญลักษณ์ไฟก็จะขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเราจะ จอดข้างทางให้ดูนะฮะว่าถ้ารถแซงเนี่ย สัญญาณไฟ ในส่วนของเสา บี หรือด้านหลังเนี่ยจะขึ้นยังไง นะฮะเขาจะขึ้นเตือนข้างหลังว่าอย่าเพิ่งเปิดประตู
หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อหนิงมาได้ด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้หนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้หนิงลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย